Bitcoin ทะลุ 50,000 แล้วนะครับ พร้อมตลาดคริปโตที่เขียวกระจายเลยนะครับสัญญาณสำคัญก็คือว่านักลงทุนสถาบันเนี่ยเริ่มเก็บของของเริ่มขาดจาก Exchange เป็นยังไงจะเติบโตต่อไปได้ไหมเดี๋ยวคิมจะเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับขอรับเข้าสู่ช่อง Kim Property Live นะครับที่มาพูดคุยถึงเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับจริงๆในคลิปนี้ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ Bitcoin แตะทะลุ 50,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่ามกลางคนหลายคนก็บอกว่าตกรถแล้วครับอาจารย์นะครับหรือไม่ก็แหมรอหน่อยนะครับมันแค่ขึ้นหลอดๆเดี๋ยวก็ลงยับเหมือนเดิมครับแต่ในคลิปนี้เนี่ยไม่ได้มาบอกว่าจะขึ้นหรือจะลงอะไรนะครับแต่แค่จะบอกเหตุผลว่าทำไมเนี่ยมันถึงขึ้นและมีสัญญาณทางเทคนิคสัญญาณใน on-chain เนี่ยว่าทำไมมันถึงราคาดีดขนาดนี้และปัจจัยอะไรที่ควรต้องระวังนะครับนักวิเคราะห์เนี่ยให้เหตุผล 4 อย่างนะว่าทำไมเนี่ย Bitcoin จะราคาขึ้นและจะเกิน 50,000 ในเร็วๆนี้นะครับหลายคนเนี่ยก็สงสัยนะครับว่าตอนนี้ตลาดหุ้นเนี่ยนะค่อนข้างร่วงยับเลยนะแต่ Bitcoin เนี่ยนะครับค่อนข้างขึ้นสวนทางเลยเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับข้อแรกนะครับใช้ Bitcoin เป็น inflation hedge นะครับหรือว่าเป็นตัวประกันเงินเฟ้อนั่นเองนะฮะถ้าว่าเหตุผลว่าจริงๆ Bitcoin เนี่ยเป็นเหมือน hard asset ชิ้นหนึ่งนะครับเรียกว่าเป็นทางเลือกหนึ่งของ hard asset ละกันนะครับที่ทางรัฐบาลเนี่ยไม่สามารถที่จะควบคุมตัว supply หรือบิดเบือนนะครับหรือแบบกดดันราคาได้ครับซึ่งหลายคนทราบนะครับว่าตอนนี้ช่วงหลังๆเนี่ยนะครับทั้งเรื่องทรัพย์สินต่างๆเนี่ยก็มีการบิดเบือนได้เนาะไหมทำให้มันถูกหรือต่ำกว่าความเป็นจริงได้นะครับอาจใช้เงินอัดฉีดขึ้นมาเพื่อกดดันราคาสินค้าต่างๆแต่ Bitcoin แล้วเนี่ยมันไม่มีใครมากดดันตรงนั้นได้ครับสำหรับผมไม่ได้มองว่า Bitcoin เนี่ยจะปกป้องป้องกันเงินเฟ้ออะไรได้ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าด้วยตัวที่มันยังเล็กอยู่เนี่ยนะฮะมีความผันผวนค่อนข้างมากบางครั้งมันอาจจะไม่ได้ล้อตามเงินเฟ้อแต่เป็นล้อตามจังหวะความหวาดกลัวหรือความ FOMO ซะมากกว่านะครับถ้าพูดให้ถูกก็คือ Bitcoin เนี่ยเป็นทรัพย์สินนะครับที่เป็น hard asset ที่มีจำนวนจำกัดละกันนะครับในระยะยาวเนี่ยนะฮะมันถ้ามันเริ่มนิ่งมากขึ้นกว่านี้เนี่ยมันอาจจะแบบว่าhedging กับเงินเฟ้อได้อย่างจริงๆนะครับแต่ในช่วงแรกเนี่ยอาจจะเป็นจุดที่แบบว่าเป็นทรัพย์สินทางเลือกชนิดหนึ่งนะครับที่เข้มแข็งแข็งแกร่งละกันแล้วก็เป็นหลุมหลบภัยได้ดีอันหนึ่งครับเหตุผลข้อที่2นะครับว่าทำไม Bitcoin ถึงขึ้นเนี่ยเหตุผลว่า1นั่นคือเรื่องของ seasonal นะฮะหรือเรื่องฤดูกาลครับโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับทาง Bitcoin เนี่ยนะฮะฤดูกาลช่วงปลายปีเนี่ยเป็นช่วงที่เขียวขจีแล้วก็เติบโตอย่างรุนแรงนะครับให้ดู2แถวหลังสุดนะโอเคไหมเดือน October เดือน November เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเขียวหมดเลยนะครับและก่อนหน้านั้นคือเดือน September เนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะแดงยับเหมือนกันครับและข้อที่3นะครับนั่นคือ ETF ที่กำลังจะเข้าใกล้มามากขึ้นมากขึ้นแล้วนะครับทางกลตสหรัฐเนี่ยนะครับเขาบอกว่าในเดือนตุลาเนี่ยอาจจะมี ETF ที่โฟกัสเรื่องของ Future Bitcoin ก่อนนะพอมาปุ๊บเนี่ยอาจจะเกิดแรงเก็งกำไรเกิดอะไรทำให้แบบเติบโตได้อีกครับนั่นคือ3ข้อนะครับแต่ส่วนตัวผมโฟกัสข้อที่4นะครับนั่นคือเรื่องของสถาบันนั่นเองครับทางนักวิเคราะห์เนี่ยบอกว่าทางสถาบันทางการเงินต่างๆนี่นะครับเริ่มที่จะเข้ามาเก็บของ Bitcoin มากขึ้นครับ หนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเก็บเพื่อจะไปสร้างตัว ETF ของตัวเองนะครับ จริงอยู่ในอเมริกาเนี่ยตัว ETF ที่เป็น Bitcoin แท้ๆเนี่ยนะครับยังไม่ได้อนุมัตินะ แต่ดูจะเปิดกว้างในมุมของ future Bitcoin ซะมากกว่านะครับ แต่ในแคนาดาเอยหรือในสวิตเซอร์แลนด์เอยเนี่ยก็เริ่มที่จะมีการอนุมัติ ETF ฝรั่งเศสมักจะจำผิดนะ เริ่มจะมีการอนุมัติ ETF Bitcoin อย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะครับ ซึ่งมีตัวหนึ่งเนี่ยนะครับเขาก็เริ่มเก็บ Bitcoin กว่าประมาณ 3,000 Bitcoin ในช่วง 4 อาทิตย์หลังที่สุดแล้วนะครับ เพราะคุณต้องอย่าลืมว่าพวก Bitcoin ETF เนี่ยนะครับกว่าคุณจะตั้งกองทุนได้ คุณต้องมี Bitcoin ก่อนไงถูกไหมแปลว่าอะไร การที่แบบ ETF เนี่ยมันยังไม่ได้ถูกอนุมัติเนี่ยแต่ก่อนหน้านั้นมันต้องทำไมฮะ มีการเก็บสะสม Bitcoin กันอยู่ก่อนนะครับถึงจะเปิดกองทุนให้ขายได้ครับ แล้วในมุมมองนี้หมายความว่าเฮ้ยคุณจะเห็นการเริ่มเก็บของสถาบันมากขึ้นกับ Bitcoin ครับ จากข่าวล่าสุดของทาง Cointelegraph นะครับเขาบอกว่าตอนนี้สถาบันเนี่ยกำลังหันกลับเข้ามาที่ Bitcoin นะครับหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยเขาไปสะสมพวก altcoin นะครับและหลายคนจะเห็นข่าวหลาย ๆ อย่างถูกไหมที่บอกว่าสถาบันเริ่มซื้อพวก Ethereum เอยก็ตามนะครับหรือพวก Solana อะไรพวกนี้ครับแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยครับสถาบันเนี่ยกลับมาเก็บ Bitcoin มากขึ้นแล้วนะครับก็อาจจะเป็น bull run ของ Bitcoin ก็ได้ครับ มีบทวิจัยหนึ่งครับน่าสนใจมากเลยเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยสถาบันขนาดใหญ่นะครับกำลังมาป้วนเกี่ยวกับพวก DeFi พวกคริปโตและมี transaction ที่เติบโตขึ้นกว่า 700%เลยครับ คือตัวเลขจากบทวิจัยอันนี้นี่นะครับเขาบอกว่าทางเอเชียเนี่ยนะเริ่มที่จะมีการเข้าสู่นะครับมี transaction เกี่ยวกับคริปโตกับ DeFi มากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะอินเดียและก็เวียดนามนะครับ นี่คือกราฟที่เห็นภาพว่าเฮ้ยสีน้ำเงินเนี่ยนะฮะนั่นคือตัวคริปโตปกตินะครับที่ซื้อใน Centralized Finance นะครับแต่สีส้มเนี่ยคือจำนวน volume ของ DeFi นั่นเองครับ เวียดนามเองก็พอๆกันนะคือครึ่งๆครับ คือสองประเทศนี้เป็นประเทศที่มีคนชอบ DeFi เยอะแล้วกันเนาะเจนอินเดียทางรัฐบาลน่าจะแบนนะ แต่ว่าเวียดนามเนี่ยเขาก็มีโปรเจกต์ DeFi ดังๆเยอะครับ อีก stat หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ นั่นก็คือว่า transaction ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ volume ใหญ่ๆเนี่ยนะครับส่วนใหญ่นะเป็นมาจากสถาบันขนาดใหญ่นะครับแล้วก็สถาบันธรรมดานะครับจากกราฟนี่นะครับในเอเชียในอินเดียปากีสถานเวียดนามนะครับสีตัวฟ้าเนี่ยนะครับข้างบนสุดเนี่ยนะครับนั่นคือ volume จาก large institute นะครับนั่นก็คือมี volume ที่มากกว่า 10 ล้านดอลลาร์เนี่ยนะครับมีประมาณเกือบจะครึ่งหนึ่งของทั้งหมดเลยนะครับสีน้ำเงินเนี่ยนะครับก็เป็นขนาดธรรมดาแล้วกันเนาะเป็นสถาบันขนาดกลางๆ ไม่ใหญ่ขนาดอันแรกนะครับ แต่ก็มี volume ที่เยอะเหมือนกันดังนั้นหากรวม 2 สถาบันเนี่ยนะฮะใหญ่แล้วก็ธรรมดาเนี่ยนะครับกิน Market Share เนี่ยไปเกินครึ่งแล้วฮะสีชมพูนี่คือ professional นะครับก็ยังเป็นเหมือนนักลงทุนที่แบบมือโปรอยู่ดีนะก็กินอีกนะครับแต่มีเป็นพวกรายย่อยเนี่ยนะครับรายเล็กเนี่ยนะครับมีไม่ถึง 5%ครับซึ่งช่วงหลังๆนะครับทางด้านแบงก์ต่างๆ เช่น Bank of America เนี่ยก็ออกมาบอกว่าเฮ้ยเขา bullish นะมุมมองเขาต่อ DeFi แล้วก็ NFT นะเขาบอกว่ามัน too big to ignore นะฮะหรือว่ามันใหญ่เกินที่จะมองข้ามมันไปแล้วนะครับผมชอบคำ quote ของเขานะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย digital asset เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการ payment อีกต่อไปแล้วครับ แต่มันเหมือนแบบเป็นเปลี่ยนมุมมองทางด้าน computing การประมวลผลขนาดนี้ครับ programmable computer สามารถเข้าถึงได้ทั้งทั่วทั้งโลก คนจะเป็นเจ้าของเป็นหลักล้านคนเลยนะครับ โอ้โหกาวโคตรนะฮะ ต่อจาก Bank of America ก็แบงก์ขนาดใหญ่ของอเมริกานะครับ ดึกดำบรรพ์ถือว่าเก่าเลยนะครับ เมื่อก่อนไม่ค่อยชอบคริปโตเดี๋ยวนี้บอกว่าใหญ่เกินกว่าจะมองข้ามนะครับ ล่าสุดครับ Morgan Stanley เนี่ยนะครับที่เขาได้ซื้อ Bitcoin ไปถึงไหมเขาได้สร้างทีม research เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีWells Fargo นะครับที่มาเข้าร่วมเกี่ยวกับ Bitcoin ต่างๆนานานะครับจะเห็นภาพว่าที่สถาบันใหญ่อะไม่ใช่เล่นๆนะแบงก์ใหญ่ของอเมริกาเนี่ยก็เริ่มที่จะเข้ามามากขึ้นนะครับปรากฏว่าช่วงนี้นี่นะครับเม็ดเงินเนี่ยไหลเข้าตัวคริปโตเนี่ยเยอะมากเป็น 2 อาทิตย์ติดต่อกันแล้วนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราคุยว่ามีเม็ดเงินกว่าประมาณ100ล้านเหรียญเนี่ยนะครับเข้า inflow นะเข้ามาในโลกคริปโตนะครับอาทิตย์ถัดมาก็มีอีก100ล้านเหรียญเข้ามาอีกแล้วฮะมันก็ไม่แปลกใจอะไรนะครับที่สภาพคล่องในโลกคริปโตเนี่ยมันเติบโตขนาดนี้นะครับเดี๋ยวไปดูตัว on chain ครับตอนนี้นี่นะครับ long term buyer นะครับหรือคนที่สะสมเกี่ยวกับ Bitcoin เนี่ยนะครับมีการสะสมมากข้างแล้วก็ all time high ไปแล้วนะครับแต่ว่าราคาเนี่ยยังไม่กลับเป็น all time high เลยครับหมายความว่าไอ้ตอนที่ช่วงขาลงเนี่ยก็มีคนที่จะเริ่มเก็บนะเก็บมากกว่าที่จะขายอะไรเงี้ยครับก็เป็นเหมือนขาขึ้นครับแล้วพอเราไปดูในตัว supply ที่ใน exchange นะครับหรือว่า Bitcoin ที่ถูกเก็บใน exchange เนี่ยมีปริมาณลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ อันนี้กราฟสีน้ำเงินนะทีนี้ผมจะอมมาให้ดูบ่อยนะครับ เพราะมันเห็นชัดครับว่าตอนช่วงที่แบบว่ากราฟสีน้ำเงินมันขึ้นเนี่ยนะครับหมายถึงมี Bitcoin เนี่ยนะครับเอามาใส่ใน exchange มากขึ้นนะครับจนให้ราคาเนี่ยมันร่วงนะฮะแต่พอตอนราคาร่วงปุ๊บเนี่ยนะครับก็เริ่มมีการเก็บของตอนนี้เนี่ยนะครับถือว่า Bitcoin เนี่ยกำลังขาดสภาพคล่องอยู่ใน exchange นะครับหรือว่าถูกไหลออกไปข้างนอกหมดนั่นเองครับประเด็นนี้สำคัญนะอยากให้คนเห็นภาพนะว่าคนที่ถือ Bitcoin เนี่ยเขาถือ Bitcoin ที่เขาเป็นรายใหญ่นะเขาถือ Bitcoin ที่จะเก็บนะครับคือ Bitcoin ของเขาเนี่ยไม่ได้มีเอาไว้เทรดนะครับ Bitcoin ไม่ได้มีเอาไว้ขาย Bitcoin ไม่ได้มีเอาไว้ซื้อ Starbucks นะครับแต่ Bitcoin มีไว้เก็บอย่างเดียวครับด้วยมุมมองคนที่ซื้อ Bitcoin ไว้เก็บเนี่ยครับเขาจะไม่ได้เอาฝากใน Binance ใน Exchange อยู่แล้วนะเขาจะเอาออกไปเก็บใน Hardware Wallet ของเขาเป็น Cold Wallet อะไรก็ว่าไปเพื่อแบบความปลอดภัย เพราะว่าเขาซื้อเพื่อ hedging เพื่อแบบถูกไหมครับกลัวเรื่องของเงินเฟ้อกลัวเรื่องของความผันผวนหรือกลัวเรื่องของสถานการณ์บางอย่างที่คาดการณ์ไม่ได้ในอนาคตเนี่ยก็เลยเก็บเอาไว้ตัวเองดีกว่าเพราะเก็บใน exchange ก็ไม่ดีนะเห็น Coinbase ไหมครับ Coinbase โดนไปเยอะเลยนะฮะนี่คือเป็นเหตุผลนะที่หลายคนมองว่าเฮ้ยมันจะอาจจะเติบโตได้รุนแรงก็ได้นะครับอาจจะเติบโตไปมากกว่า 50,000 ก็ได้นะครับซึ่งก่อนที่จะมากกว่า 50,000 อาจจะมีย่อหรือเปล่าเอาจริงๆผมก็ไม่รู้นะครับอาจจะย่อมาเหลือ 20,000 ก่อนก็ได้นะแล้วค่อยไปเกิน 50,000 ก็ได้นะครับก็ไม่มีใครรู้นะครับโอเคก็มาสรุปคลิปนี้กันดีกว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างนะครับอันนี้จะเอารายงานอันนึงนะครับจากทาง CoinDesk นะบอกว่า 4 เหตุผลที่จะทำให้ Bitcoin อาจจะโตได้มากกว่า 50,000 ก็ได้นะครับ1เลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของสถาบันทางการเงินที่เข้ามาเยอะนะครับ2ครับตัว ETF ที่เป็นรูปแบบของ future นะฮะก็จะมีคนที่แบบมาเก็งกำไรนะครับ3ครับ season ของ Bitcoin เนี่ยส่วนใหญ่ปลายปีเนี่ยจะค่อนข้างบูมอยู่แล้วนะครับแล้ว4ครับอาจจะเป็นตัวหนึ่งที่เป็นทางเลือกในการประกันเงินเฟ้อก็เป็นไปได้ช่วงนี้ นะหลายคนก็รู้กันอยู่แต่ที่น่าจับตามากๆเลยคือเรื่องของฟันครับตอนนี้นี่นะครับสถาบันทางการเงินเช่นแบงก์ยักษ์ใหญ่เนี่ยเข้ามาซื้อเข้ามาเอี่ยวเข้ามาพูดในเชิงบวกเกี่ยวกับคริปโตเกี่ยวกับ Bitcoin มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วมีเม็ดเงินที่ไหลเข้ามา 2 อาทิตย์ติดกันแล้วที่เกิน100 ล้านเหรียญนะครับและในประเทศแถวเอเชียเองก็ตามเนี่ยนะครับปริมาณคนใช้ DeFi เนี่ยนะครับหรือคริปโตเนี่ยมี transaction เติบโตมากกว่า 700% ครับบวกกับนะครับถ้ามองเจาะลึกเข้าไปเนี่ยเป็นสถาบันขนาดใหญ่ขนาดกลางหรือนักทุนที่มืออาชีพเนี่ยกินส่วนแบ่งไปกว่า 90% ของทั้งหมดนะครับเป็นรายย่อยเนี่ยน้อยมากนะครับประกอบกับถ้าดูใน on-chain analysis เนี่ยนะครับการสะสมของวาฬเนี่ยก็มีปริมาณที่เติบโตขึ้นมาตลอดนะครับและตอนนี้เนี่ย Bitcoin ใน Exchange ก็เริ่มลดลง เหลือปริมาณที่น้อยลงน้อยกว่าตอนที่ all time high ครั้งที่แล้วอีกนะครับนั่นก็เป็นสัญญาณที่ให้วาฬเก็บของแล้วก็เอาออกจาก Exchange ไปค่อนข้างเยอะหลายคนก็เลยมองว่ามันน่าจะ bullish นะแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ไม่ใช่คำแนะนำในการอย่างใดแค่มาเล่าให้ฟังตามข่าวที่เขาว่ากันเอาข้อมูลมาไปวางๆนะครับก็หลายคนบอกว่าเฮ้ยคุณคิมทำไมไม่เห็นคิดเองเลยเอาข้อมูลมาแปะนะครับผมถามจริงๆถ้าผมคิดเองคุณจะฟังไหมเนี่ยนะฮะผมไม่ใช่กูรูนะผมแค่เล่าให้ฟังเอา research เอากราฟเอาพวก analysis เนี่ยมาเล่าให้ฟังเนี่ยดีแล้วนะครับอย่าให้ผมคิดเองนะครับคิดเองนี่มีแต่กาวเต็มสมองนะครับโอเคขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดตามช่อง Kim Property ด้วยนะและถ้าใครอยากจะฟังความรู้เชิงลึกห้องเรียนวงในนะครับบอกเลยตอนนี้กำลังกาวคุ้งไม่ใช่นะครับกำลังเมาส์กันใน Discord กำลังสนุกเลยว่ามีตัวอะไรเจ๋งๆที่มาคุยกันนะครับว่าจะ DeFi คริปโต Coin Bitcoin Ethereum มีเจ๋งๆให้คุณมาคุยมาสร้างสังคมที่แบบน่ารักการลงทุนไปด้วยกันนะครับขอบคุณทุกคนนะเจอห้องเรียนวงในนะครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.